ปรับเปลี่ยนความคิดกับอาจารย์ไวท์ ไววิทย์เพื่อให้คุณได้พบกับตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม
สวัสดีครับพี่ไว้ครับ
ครับผม
ในปี 2025 อยากรู้เลยครับว่าพนักงานแบบไหนที่บริษัทต้องการตัวมากที่สุดครับ
โอ้โห อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆ โดยเฉพาะสำหรับพนักงานที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น ผมเอาผลวิจัยเลยละกันนะ ของคนนี้ละกัน ชื่อวิลเลียมแรนโดโบเมนนะครับ เขาเขียนหนังสือขายดีไว้หลายเล่ม เล่มหนึ่งที่ดังสุดตอนนี้ก็คือ To be the Unicorn นะครับ แต่เราไม่ได้พูดถึงหนังสือเล่มนั้นนะ คนนี้เป็นนักเขียนที่ชอบทำวิจัย และเขาก็ไปสัมภาษณ์คนมามากกว่า 30,000 คนที่มีศักยภาพสูง พร้อมมีความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นที่ต้องการขององค์กรระดับโลกนะครับ ก็เขาค้นพบมี 7 คุณสมบัติใหญ่ๆ ที่โลกต้องการมาก องค์กรชั้นนำต้องการมาก ฉะนั้นใครไม่อยากตกงาน ใครอยากได้งานดีๆ ตั้งใจฟังเลยนะครับ ข้อที่ 1 เลยที่เป็นที่ต้องการในโลกยุคใหม่เลยนะ คือมีความฉลาดทางอารมณ์ครับ มี EQ ที่ดี เป็นคนที่สุขภาพจิตแข็งแรงนะครับ เป็นคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี ทำไมนี่เป็นคุณสมบัติข้อที่ 1 เพราะว่าโลกทุกวันนี้มันมีแต่ความเครียด มันมีแต่ความถูกกดดัน มันมีแต่การเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นคนที่สามารถจัดการควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี เขาสามารถจัดการสิ่งต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม อ้าว น็อตฟังแล้วเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับผม
ข้อที่ 2 ต่อเนื่อง พอ EQ ดียังไม่พอ ด้วยความที่โลกเปลี่ยนแปลงสูง จะต้องมี growth mindset นะครับ growth mindset ก็คือแนวคิดเชิงพัฒนา แนวคิดเชิงปรับปรุง แนวคิดเชิงการเปลี่ยนแปลง ฉันจะต้องเป็นคนที่เก่งขึ้น ฉันจะต้องเป็นคนที่มีความรู้มากขึ้น และจะต้องมีความสามารถที่สูงขึ้น เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนตลอดไง
โอ
ฉะนั้น้ถ้าโลกเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนให้ทันโลกด้วย นี่คือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 คือเป็นคนที่สู้กับปัญหา ไม่ยอมแพ้ปัญหา และเป็นนักแก้ปัญหาครับ ด้วยความที่ปัญหาในโลกทุกวันนี้มันซับซ้อนขึ้น มันยากขึ้น ฉะนั้น mindset ของคนจึงสำคัญ และเมื่อไหร่ที่เราเป็นคนที่เห็นปัญหาและเรายิ้ม เราสนุกกับการแก้ปัญหา เราสนุกกับการเรียนรู้ เราจะเก่งขึ้น เก่งขึ้น เก่งขึ้น ความสามารถเราก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆวัน เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยมันก็ส่งผลต่อข้อที่ 4 เลย คุณสมบัติข้อที่ 4 ก็คือ จะเป็นคนที่เวลาทำงานสมองจะคิดตลอดเวลาว่า เฮ้ย มันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหม ฉะนั้นด้วยกระบวนการคิดแบบนี้ก็จะกลายเป็นคนที่ทำงานด้วยความเฉลียวฉลาดนะครับ เวลาทำงานติดขัดเขาจะถามตัวเองเสมอว่า เฮ้ย มันมีแอปพลิเคชันตัวไหนที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้บ้าง มันจะมี AI ตัวไหนที่จะทำให้ฉันทำงานได้เร็วขึ้นบ้าง ข้อที่ 5 คุณสมบัติข้อที่ 5 เลย จะต้องเป็นคนที่สื่อสารได้ดีครับ เป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสาร สร้างมนุษยสัมพันธ์ เจรจาต่อรอง โน้มน้าวใจ แต่การที่คุณจะเป็นนักสื่อสารที่ดีได้ คุณต้องมีคุณสมบัติข้อที่ 6 ครับ คือเปิดใจรับฟังนะครับ มีการเปิดใจรับฟัง เรายอมรับฟัง feedback ของคนอื่นนะครับ เพื่อที่จะได้เอาความคิดดีๆ กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ให้เก่งขึ้น และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับ และข้อสุดท้ายเลยครับ คนที่เป็นที่ต้องการเลย จะต้องมีความรับผิดชอบนะครับ กล้าตัดสินใจ และเวลาเขาตัดสินใจปุ๊บ ถ้าเกิดความผิดพลาดใดๆ เขากล้าที่จะยอมรับความผิด กล้าที่จะรับผิดชอบนะครับ กล้าที่จะยอมรับความผิดพลาด และเอาความผิดพลาดมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น นี่คือ 7 คุณสมบัติที่องค์กรต้องการครับ น้องน็อตฟังแล้วเห็นด้วยไหมเอ่ย
เห็นด้วยครับผม
แล้วคิดว่ามีข้อไหนที่ท่านน็อตฟังแล้ววันนี้อยากจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองอย่างแรกเลย
อันดับแรกพัฒนา EQ ก่อนเลยดีกว่า
ผมว่าข้อนี้นะสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าถ้าเรายังจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ครับ
แล้วเราจะไปจัดการปัญหายากๆได้ไงอ่ะ
ครับผม
อย่างเช่นเราเจอลูกค้า complain เราเจอลูกค้าเหวี่ยง ถ้าเราจัดการอารมณ์ตัวเราเองไม่ได้ เราจะไปแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ยังไงครับ
ครับผม
ฉะนั้นผมว่าข้อนี้สำคัญที่สุดเลย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราต้องอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง ใครชอบคลิปดีๆเหล่านี้นะครับ รบกวนนิดนึงนะ กดไลค์ กดแชร์ ผมจะขอบคุณมากๆ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆเหล่านี้ต่อไป ขอบคุณที่ติดตามกันครับ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ